มาเลยครับส่งมอบ ในช่วงนี้นะครับเสี่ยต๋องบอกว่าถ้าใครต้องการ รับเลี้ยงแพะติดต่อได้ที่พจนาฟาร์ม
เก่งเก่ง ยกหน่อยลูกยกหน่อย
กำนะคะ ขายลูกเพชร
ลูกเดอะคิงครับ
เพศเมีย1 เดือนนะคะ
หลานคิงโพดำโบ๊ทลึก
แสนค่ะ
เห็นลงเน็ตมั้ย
นี่แหละตัวนี้แหละ
ลูกออกมั้งยังครับ
ออกมาแล้วครับเป็นลูกแม่เจ้าซันเป็นโบ๊ท เดี๋ยวลงหนังสือให้ดูครับ
เห็นเปิดในเน็ตคนท่ายมาลงบ่อยเหมือนกัน
โอ้นี่ลูกอยากเดี๋ยวค่อยดูลูกอยาก
แม่ข้าวๆไหมครับ
แม่โบ๊ท
แม่โบ๊ท
ลูกเจ้าซันแม่ลูกเจ้าซัน
ไม่ตัวเนี้ยตัว
อันนี้แม่ขาวแม่อย่างนี้เลย
อ๋อแต่ผสมเลยคิงได้โบ๊ท
ครับเนี่ยโบ๊ทลึก
มึงบอกว่ามันเล็ก
เก่ง
เด็กกับมั้ง
บ้าคนเลย
คุณก็ถ่ายรูปลง
ตะกร้อมเล็ก
ลงบอร์ดนะ
แม่
ก็ผูกกรอบรูป
กูว่ามัน
มานี่ให้แปลงรถให้หันหน้า
รายละเอียดเนี่ยใครยังไงใครซื้อ
ที่มันย่อย ลูกอะไร
ใส่โบสบายลูกเดอะคิงนะแม่โตนะ ลูกเดอะคิง
อ่ะเก่งเก่งมา
ได้คลิปด้วย
คนไหนเป็นนายตำรวจครับ
ช่วยเลย หูอยากถ้ายิกมากกว่านี้น้อยนะ จัดเลยอ่ะ ถ้ายิกผมเลยจัดเลย จริงแต่ว่าต้องยิก หน่อยเลย